มีคนถามมาเยอะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นยาวิเศษรักษาได้ทุกโรคจริงไหมครับ
ยาวิเศษอะชื่อว่ายาวิเศษแน่นอนมันก็ไม่มีจริงอะเนาะไม่มียาตัวไหนเป็นยาวิเศษทุกอย่างมีคุณย่อมมีโทษนะฮะเหรียญมีสองด้านนะฮะด้านที่มีประโยชน์เรามาใช้ด้านที่ไม่มีประโยชน์แน่นอนถ้าเราจำเป็นต้องใช้ด้านที่ประโยชน์มากกว่ามันก็ต้องยอมรับฝั่งนี้
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
สเตียรอยด์ก็เหมือนกันในแง่ของการผ่าตัดข้อดีคือยุบบวมเร็วนะฮะป้องกันอาการบวมนะฮะลดเจ็บลดปวดได้นะฮะลดการชอกช้ำของเนื้อเยื่อและเส้นประสาท
ครับ อ่า ครับ
อะไรพวกนี้นะฮะหลักๆสามข้อผลพลอยได้อื่นเช่นแบบลดอ้วกอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่แน่นอนข้อเสียมันมีสิ่งที่แลกกันมาเช่นทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
อ่าอ่า อือฮึ ครับ
นะครับทำให้แผลหายยากขึ้น
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ถ้ายังมีประโยชน์อยู่มากกว่าโทษเราจะใช้เราจะชั่งน้ำหนักกันนะฮะเหมือนเป็นตาชั่งอะถ้าประโยชน์ยังสูงกว่าเราเลือกประโยชน์เรายังใช้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเช่นผ่านไปสามวันห้าวันประโยชน์กับโทษเริ่มไม่ต่างกันละ
อ่า อ่าฮะ อืมอืมอืม
เราหยุดใช้
อ่า
คงไม่มียาตัวไหนบนโลกนี้หรอกที่จะเรียกได้ว่าเป็นยาวิเศษอะนอกจากกินอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายพวกนี้นะครับยาทุกตัวมันมีคุณมีโทษเหมือนเหรียญสองด้านเลือกใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ดีที่สุดครับ
ครับ อ่า ครับแล้วก็ใช้อย่างพอดี
ใช่ครับผม
โอเค
Smart Use
ครับ